<laughs>
เกี่ยวมาแต่เซโน
<laughs>
เกี่ยวมาแต่ตลาดเซโน
โดยนะ อื
อืม
ม
เป็นจั่งใดเรือนชานลานแป้นเรียบร้อยน้องโบ
เรียบร้อยตอนนี้ก็กำลังเริ่มเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดห้องน้ำก็สิแล้วแล้วแหละ
อืม
ยังท่าแต่มุง
อืม ยังถามแต่มุง้
โอ
บ่ได้จื้อว่าแม่นไผเนาะ
แถวบ้านน่ะมานี่เห่านำหลังสิค่อยบ่ใส่สุด
เอาเป็นแถว
โอ้
โดย
แม่นเอาหมวกใส่นำบ่
ใส่หมวกนำ
อา
เจ้าของก็ตื่นแล้วมีว่าผีหลอกให้แม่น้
โอ
หมาเห่าเจ้าของเหนียวแล้ว
ตาย
เจ้าของ
<laughs> กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะมาพบกับพ่อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็อยู่บ้านดงหมากแงวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้เนาะบังเอิญเจอน้องโบเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็นั่งอยู่ต้นไม้ต้นตอกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่นจะเดินทางไปทางใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยฮะจังใดก็ทางสนองก็สิเข้าไปทักทายหรือว่าโอ้ลมลิ้นนำน้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้เห็นเพิ่นนานพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บังเอิญเจอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็สิเข้าไปหาทางน้องโบเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเพิ่นมาจังใดไปจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดียวแม่เพว่า
โดย
โดย สบายดีสบายดี
เอ้าแม่ผู้ได้ใส่ดิ
สบายดีทางสาว
ฮะ
โด
มุกเพิ่นโดย
ย อุ้ยไผใส่
สบายดีทาง
ไผอันนี้
สาวโบเพิ่นเด้อ
เนาะ
ไผอันนี้น่ะ
ผู้สาวมาแต่เวียงอะเจ้าเพิ่นเว้าเวียงน่ะเพิ่นเว้าเวียงได้กันนี่
เว้าไผเดี๋ยวนี้เว้าไผเว้าข่อยบ่
ว่าเวียงบ่
เจ้ามาแต่ไสอันนี้เอา
โอ้อยู่มาแต่เซโน
เจ้าแม่นสาวเวียงหวะ
โอ้ตาย
เอ้าเอ้า
สาวเวียงจันทน์
สาวสาว
โอ
เด้นี่น่ะ
สาวไผล่ะนี่
้
โดย
มาเห็นแม่นี่เนาะ
มา
ได้พบได้พ้อเพิ่นเนาะ
บ่ได้มาหาเพิ่น 5-6เดือน
เฮิงพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
อุ้มหลุมอยู่พ่อแม่พี่น้อง
แม่น
ลูกจนใหญ่
มียังอันนี้
บ่ว่าแล้ว 5-6 เดือนข่อยจนลืมข่อยนะ
ได้ลูกจนใหญ่อ่ะ
โดย
เออ
โต
คือแม่อยู่บ่
อืม
คือบ่
คือกันอยู่
คือแต่คงหา
<laughs>
ไว้ล่ะ
แม่เจ้าบ่อีหล่าน่ะ
แม่นว่าแม่จ้ะน่ะ
แม่นบ่แม่เจ้าน่ะ
อ้
เอาแล
อาจจะคือมาอยู่
าว้
ว
พี่จ้ะลูก
แล้ว
ฮะ
จะจับลูกไผเนาะมาอยู่นำบัดนี้
จะคือมาอยู่พี่ค่ะ
แม่เสี่ยวเพิ่นน่ะ
แม่เสี่ยวเสี่ยว
แม่เสี่ยว
โดย
แม่ไปว่า
เสี่ยวแม่แปลว่าโอ้โดย
แม่ยังบ่มาฮอดบ่
แม่ยังบ่ทันมาบ่ลูกแม่จ้ะน่ะ
เราอยู่ตาด
ไปท่า
เออน้องโบกับอันสาวแพรเพิ่นนี่
ไปถ้า เป็นเสี่ยวกันเด้
เป็นหมู่
เป็นหมู่
สาวนวลเด้
กันบ่
คู่เป็นเสี่ยวกันเอ
อ๋อโดยโดย
อ รู้จักกันแบบใดอันนี้คืออยู่ไกลกันอยู่
เห็นในโทรศัพท์นี่แหละ
โอ้
ทีแรกก็สั่งเครื่องน้ำเพิ่น
บ่
อืม
สั่งเครื่องน้ำเพิ่น
เพิ่นขายออนไลน์บ่
เพิ่นแม่เพิ่น
อื
แต่ก่อนเพิ่นก็ไปตัดอ้อยนำกันแต่ก่อนน่ะ
ม อืมซั้นบ่
โอ้
โดย
<chuckles>
นี่ล่ะ เมื่อบ่เมื่อนำแม่เสี่ยวเมื่อบ่ ฮะ
<laughs>
แม่เสี่ยวสิเอาเมื่อเลี้ยงนำน่ะเมื่อบ่
เอาบ่
เมื่ออยู่บ่เมื่อกินขนมได้กินขนมหลายแล้วนะเมื่อนำแม่เสี่ยวนะ
หาจกมึงดูทรงเสื้อเพิ่นน่ะอีหล่ะ
บ่มีหยัง
บ่มีหยังบ่บ่มีบ่ใบม่อน
แล้ว
หาคนเบิ่งดูเบิ่งอยู่
ใบหยัง
เบิ่งดูหา
แล้ว
ใบเบิ่งอยู่ใบ
บ่
แม่คือได้อันผ้าห่มประตูใหญ่แท้
กล้วยว่าจักได้ใบกล้วยล่ะ
เออ
ข
<laughs> คือได้ผ้าห่มประตูผืนใหญ่แท้
ออยู่เสื้อนะอีหล่ะ
สวยงามแท้ติ
ขอเสื้อนำแม่เสี่ยวอยู่
โอ้
เนาะ ส่ำสาวญี่ปุ่นพู้นนะ
แม่น
เสื้อเพิ่นนี่
ประเทศญี่ปุ่นบ่
โดย
เจ้าว่าจักเด้อ
เป็นเสี่ยวแม่แต่ว่าลูกบ่เคยเห็นจักเทื่อ
โดย
เออ
เสื้อเพิ่นก็มาแต่ไกลเดะนี่เบิ่งนี่
มาจากไสบ่ท่า
มาแต่ไสอะนะ
มาจาก ดงเมียว
สิโอ้
ดงเมีย
เกี่ยวมาแต่เซโน เกี่ยวมาแต่ตลาดเซโน
โดยนะ
อืม
โอ้
เป็นจั่งใดเรือนชานลานแป้นเรียบร้อยน้องโบ
เรียบร้อยตอนนี้ก็กำลัง
อืม
เริ่มเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดห้องน้ำก็สิแล้วแล้วแหละ ยังท่าแต่มุง
อืม ยังท่าแต่มุง
โอ้ครบเบิดแล้วซะเนาะถือว่าครบเบิดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
ครบเป็นที่เรียบร้อยเนาะสมมุติ
โดยดีใจนำเนาะคือว่านี่แบบเฮ็ดส่วนตัวเลยแม่นบ่ห้องน้ำห้องในโอ้
อืม
เออๆๆๆ
เฮ็ดส่วนตัวแล้วก็เรือนไผก็เฮ็ดส่วนตัว แต่ว่าเสาก็บ่ได้ตั้งดอกห้องน้ำก็บ่ทันได้แล้ว
โอ
โดย
อันนี้ว่าอยาก้ติดกระเบื้องแหน่ห้องน้ำก็บ่แล้วว่าอยากเฮ็ดพร้อมกัน
อ
อิหยังก็อยากเฮ็
สร้าง
ืม
ดบัดนี้เนาะ
ก็บ่มี โดย
ก็เลยแม่นสิเฮ็ดห้องน้ำก่อนจั่งมาเฮ็ดตัวนี้ก่อน
บ่ ไปพร้อมกันเลย
ไปพร้อมกันซะ
<laughs> เอาอยากได้พร้อมกันเลยไปพร้อมกันเลย
โอ้ย
โอ้ยเอาแบบ
แม่นๆอา
สำบายเลยเนาะ
เนาะ สำบายเลยบาดนี้
เออ
ถือว่า
โดย
มีครบ อุดมสมบูรณ์เนาะ
สมมุติเจ้าสิเอาบ่เสื้อข้อยสิ
ซื้อให้บ่
แม่นข้อยสิซื้อเสื้อให้เอา
<laughs> เอาเสกมุก
แบบซี้นะสมมุติ
เอาไว้ใส่ยามหนาวคักเด้เนาะ
ยืมก่อนได้บ่อีหล่ะ
เอาไว้ใส่ยามหนาวคัก
ฮะ
อยากยากแน่แล้วตัว
เด้นี่ว่ะ
เออ
นี้
บ่
โดยอยากยากแน่
ตัวนี้แพงบ่ตัวนี้น่ะ
ทางใน ทางในข้อยบ่อยากโชว์ว่าสิ <laughs>
บ่แม่นต้องว่านะตอนคืนนี่บ่ตุ้มผ้าก็ได้เนาะ
แม่นๆ
ใส่เสื้อตัวนี้เข้าไปอุ่นชุ่ยๆ
อืมคักๆ
แต่ว่าไปย่างไปตามกลางบ้านนี่พอดี
มาเฮาแต่
มาเฮาเป็นแถวแล้วก็ลากขี้
บ่ท่า
เออ
บ่
หมูไปนะแก้ขี้หมูขี้หยังไปเลย
ว่าบ่ได้แกบ่อันนุ่งเสื้อไปซี้น่ะข้อยอยากให้ย่าง
ชุดหนึ่งเท่าไรน้องโบนี่นะ
ย่างไปทางบ้านเราหั้นนะ
แม่น
98,000
โอ
เออ
น้อง้โบเอาหมวกซบกระเป๋าแล้วย่างกลางคืนนี่
98,000 มักหญ้าติดคักแน่นี่
อ้าวบ่ต้องห่วง บ่ได้จื้อว่าแม่นไผเนาะ
แถวบ้านน่ะมานี่เห่าน้ำหลังสิค่อยบ่ใส่สุด
เอาเป็นแถว
โอ้
โดย
แม่นเอาหมวกใส่นำบ่
ใส่หมวกนำ
อา
เจ้าของก็ตื่นแล้วนี้ว่าผีหลอกให้แม่น้
โอ
หมาเห่าเจ้าของเหนียวแล้ว
ตาย
มาหาเจ้าของนี่
<laughs>
อืม
เออเนาะมื้อนี้มีหยังน้อมื้อนี้น่ะ นัดมาพบเจอกัน
บังเอิญบังเอิญ
บังเอิญบ่โอ
บังเอิญ
โอ้เออเนาะมื้อนี้
้ เนาะ
บ่แม่นเรื่องบังเอิญเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเนาะ
<laughs>
สิได้มาเจอกันอีกเนาะ
โอ้
อาโดย
บังเอิญว่าสิเข้าเซโนล่ะแบบ
อืม
จักเป็นหยังนะใจอยากแวกเข้ามานี่แล้วพอดีมาเห็นรถนี่คุ้นๆอ้าวรถไผนี่
แวบๆมาพอดี เพิ่นจื้อนะ
โอ้ซั้นบ
เพราะว่าแต่ก่อน
่
ข้อยว่าบ่
อือ
สายตาพิเศษดีเดะนี่
แม่นๆ
เจ้าว่าห่างจากทางจักเม็ดเจ้าว่า
โอ้
แท้เรือนคนบังบ่ได้
หลายกิโลเติบเลยเนาะ
หลายเติบได้แม่น เพราะว่าแต่ก่อนเราก็เที่ยวเข้าบ้านน้องโบเป็นประจำเนาะ
แปลกอยู่ได้เนาะมื้อนี้เนาะแปลกอยู่ได้มื้อนี้นะ
เออ
โอ้แปลกหูแปลกตาอยู่มื้อนี้
อา
ไปไสล่ะเซโนพ่อไปเซโน
ว่าสิลงไปเบิ่งสังกะสีมุงห้องน้ำแล้ว
อื
โอ
ก็
ม้ โดย
สิเบิ่งอุปกรณ์เฮ็ดเรือนนี่แหละเพราะว่ามันต้องยังได้ใช้อีกหลายอย่าง
สิ
อื
อืมแบกเอาเลยบ่อีหล่าอันนี้น่ะ
ม
โดยแบกมาเลย
สังกะสีแบกมาเลย
แบกมาเลย
โอ
ป๊า
้
อา
เอ้า บ่ได้ใช้รถโดยสารบ่
คือบ่ซื้อเอาแถวนี้เป็นหยังอีหล่ะเอาแถวนี้
แถวใกล้นี้
เดี๋ยวจักเลยว่าเอาเดี๋ยวใกล้ไปจั่งใดพ่อเพิ่นว่าบ่อยากได้ย้านมันของบ่แท้เลาอะ
อ้
อืม
เอาอยู่ซิโนโดยตรงว่าร้านเคย
าว
ของ
ซื้อว่ะ
ของบ่แท้
ร้านไหน
ร้านกันแบบคือของตอนบ่เตียงซื้อมาให้ตอนมุงเรือนน่ะเดะ
โอ้ย
อ
เพิ่นว่าอยาก
เอาแล้ว
ืม
ได้ตัวนั้น
สิเอาสังกะสีแบบใดอะลูซิ่งติ
อยากได้อะลูซิ่ง
ป๊าอะลูซิ่งมุงห้อง้น้ำนี่ได้
โอ
เอาสิ่งมุงห้องน้ำเลย
<laughs> โหดบ่ว่าทาโหดบ่
โหดโหด
โหดโหดโหด
โหดบ่เจ้าว่า
อ๋อ
แรง ข้อยยังดังกะสีขี้เมี่ยงอยู่เดะสามมุกเอ้ย
เออ
พ่อว่าคันสิเอาก็ให้เอาตัวมันดีๆโลดเลาว่านะ
<chuckles> อ
โอ
เพราะว่า
ื
้อ้าวแล้วเขาสิมาส่งอยู่บ่ล่ะ
ม
ก็คันเพิ่นบ่มาส่งก็ได้หารถเพิ่นลงไปแก้ให้
อันส่วนหลายนี่ย้านเพิ่นบ่มาส่งเพราะว่าห้องน้ำ
โดยโดย
มันบ่ใหญ่ปานใดเท่าใดคูณเท่าใด
แม่นๆจักแลน้อง
สิหารถ น้าสาวแหละลงไปอีก
น้องโบเพิ่นอ๋อ
รถโดยสาร
รถ
โอ้
อยู่เรือนน้องโบนี่เนาะติดๆกันนี่ โดยเพราะว่ามีรถอยู่แถวนั้นกัน
เออ หารถทางพู้นลงไป
อืม
อืม
เพราะว่ายังสิได้เอาอุปกรณ์อีกหลายอย่างลงมาเป็นกระเบื้องบ่
โอ้ โอ้ไปซื้อกระเบื้องโอ๊ยน่าคันว่าเอาหลายอย่างเขาน่าจะมาส่ง
แม่นๆ
นั่นแหละสิได้ลงไปเบิ่งก่อน
โอ้สิปูกระเบื้องแล้วตินี่
โดย
<laughs> โดย
โอ้
อื
ถูกแล้ว
ม
ปีใหม่นะเพิ่นสิขึ้นน่ะ
โอ
ปีใหม่นี้
้ขึ้นเรือนใหม่บ่
แม่นเพิ่นว่า แม่นเพิ่นสิฆ่างัวน้อยตัวหนึ่งเพิ่นว่า
โอ
เอา <laughs> เว้าแล้วงัวน้อยตัวนั้น
้
ว่ามันเป็นหนีว่าสิตำบักหุ่งว่าใส่งัวน้อย
ตำบักหุ่งบ่
<laughs>
<laughs>
คิดว่ายังบ่เว้นอันก้อยหมูตันเราคือเก่า
เนาะ
<chuckles>
ลาบนกทา
โอ้
สิลาบนกทาสู่กินดอก
เนาะ อื
อืมสองอย่างนี้อาหารเพิ่นขายดีที่สุดเด้อนี่เนาะ
ม แม่นๆขายดีที่สุดเลยเป็นจั่งใดนะน้ำในล่ะใช้ไร่สะดวกคือเก่าบ่
เออน้ำออกแรงเดะ
เอาแล้วคิดว่ามีปัญหาเรื่องน้ำ
น้ำบ่แห้ง แห้งแห้งขึ้นกว่าเก่าบ่
<laughs> กับรุ่นพังอยู่ติ
แรงกว่าเก่าเดี๋ยวนี้นะ
อื
แบบ
ม
เออ
ใดก็บ่ฮอด2-3 นาทีก็แบบซัดวูดๆๆขึ้นแบบเต็มไวแรงใส่
โอ
เต็มไว
กระเบื้องก็
้
เต็มเลย
ออกแรงแรง
อื
คือคักแท้เนาะ
แรงปกตินะ
ม
<laughs> แรงปกติ
โดยแห้งปกติ
ถึกบ่อน้ำแรง
แม่นน้ำหลายคิดเพราะว่าน้ำยังออกอยู่บ่ล่ะบ่หนทางน่ะ
อืม
ก็มีก็ยังซึมอยู่เพราะว่ามันเป็นสายน้ำคำเดะน้ำออกบ่
โอ
อื้ ม
เพิ่นว่าเจาะถูกสายน้ำคำมันก็เลยแรงในใด
อืมๆ
อืม
เพราะว่าเราเจาะลงตอนนั้นก็เลิกเติบเนาะ
อืมจักเม็ด
เท่าใดสมมุติ30บ่อีหล่ะ30บ่คือ28บ่ตอนนั้น
ประมาณ
30
30เนาะ
โอ
เพราะว่าเพิ่นมา
้ 30
ดินแถวเขตบ้านน้องโบนี่แข็งไว้ล่ะ
แม่น
แข็งซั่นน่ะ
อืม
มันเป็นหินดานมันก็เลยแข็ง
แบบ อืม
แม่นๆมันเป็นดินแบบมันแข็ง แข็งแรงเลยตอนนี้ จั่งใดรั้วแค่หยังเฮ็ดเรียบร้อยบ่อีหล่ะ
แข็งแรง
ก็รั้วก็เริ่มกำลังขุดผังแล้วก็สิหาน้ำไปอ้อม
โอ
อืม้
ถือว่าครบเบิด
ยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว
เอาน้ำมังแมวบ่ไปใส่น่ะ
นะเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs> เอาน้ำมาใส่บัดนี้
น้ำหมากเล็บแมว น้ำคลอง น้ำทุกชนิด
อืม
อืมป้องกันบ่
โดยมาเบิ่งให้โดยป้องกัน
ป้องกัน
ป้องกันคนและสัตว์
โดย
คิดว่า
<laughs>
น้องโบเป็นแม่ค้าน่ะนะเพราะว่าคือว่าตอนนั้นหลังจากเรือนแล้วว่าสิเป็นแม่ค้าบ่
โดยว่าสิเป็นแม่ค้าแต่ว่าบัดนี้มันก็คือสิบ่ได้ขายดอกโรงเรียนก็เรียนบ่ได้เที่ยว
อืม
เข้า
โดย
อ้าวคือว่าบ่ได้เที่ยว
นักเรียน 15คนเข้าในโรงเรียนน่ะ
อ้าวคือน้อยแท้
บ่มีครู
อืม
อ้าว
ส่วนหลายไม่ต้องมาเรียนอยู่นอกเบิดเรียนอยู่
โอ
ครูไป้ไสเบิดน่ะ
น้องโบก็ สมัครเป็นติแบบว่า
ไปสอนบ่อา
สมัครไปสอน
ครูอาสาบ่
แม่นครูอาสาเลยว่าให้เพิ่นเก็บให้ อันแม่น
เงินเดือนถูกๆเนาะ
โดยแบบ
เงินเดือนเก็บเดือนละ10,000 10,000ให้เจ้า
นักเรียนที่ได้เรียนจบไวก็บัดนี้เนาะ
เออ
โดย
เดือนหนึ่งต่อ10,000บ่
อืมใจดีใครเด้เนาะเป็นนายครูเนาะ
อย่า
แม่น
กันให้บ่ได้เด้
ไปเฮ็ดคือออกข่าวเด้อ
โอ
แม่น
แปะฉันว่า
้
คือออกข่าวแปะบ่ได้เด้
อ่านบ่ได้แปะโลดติ
อืม
สมมุติว่าบ่สมมุติว่า
อืม อืม
อ่านดังๆบ่
จักบ่อีหล่านี่ชื่อหยังนี่
เอาเด้อแม่กอไก่เด้อ
ชื่อจักบ่นี่
แม่นบ่
แม่เจ้าจักอยู่บ่นี่
อืม
มื้อนี้ล่ะถามแม่ไผว่าเด้อ แม่ไผว่าแม่เสี่ยวมาหาเจ้าว่าซี้
อืม
มีเสี่ยวมากินต้มไก่อยู่เด้อ
ต้มเป็ดต้มไก่
บ่ว่าต้มเป็ดต้มเป็ด
เออแต่มาบ่พ้อเจ้าอีดอก
บ่แซ่บนะต้มไก่เอาต้มเป็ดโลด
โดย
อยากกินก้อยหมูตาลบ่กินดอกต้มเป็ดนี่มันบ่แซ่บ
เป็ด
โอ้เอื้อยน่ะจุกตั้งแต่อยู่เรือนเจ้า
อืมแม่นหยังก็
ก้อยหมูตัน
ก้อยหมูตันสาวนว้ลจักบ่ก้อยหมูตัน
โอ ก้อยหมูตันข้อยบ่ฮู้ได้มือตึบอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ว่า
ตำบักหุ่ง
โอ
ตำบักหุ่ง
้ย เนาะ
โอ้ยก็ว่าเนาะ
แสดงว่าต่อไปนี้เจ้าไปเจ้าสิได้กินลาบนกทาแล้วสินะเนาะ
ข้อยละว่าอันว่า บ่
งงอีกเด้นี่น้องทานี่
แม่นๆ
นกทามันหยังอีน้อบาดนี้
แจ่วพริก
โอ้ยเจ้านี่เนาะ
คือสิขายดีแท้กับข้าวเพิ่นตัวนี้
ล้านลูกค้าประจำบักพริก เนาะอ๋อ
สร้างว่าเนาะ
โดย
เจ้ารู้บ่ตอนนั้นน่ะ
ข้อยก็ว่าลาบนกกระทาอีดีได้ข้อยนะ
อั่นข้อยไปเรือนน้องโบเนาะ
แม่น
มื้อใดก็ลาบหมูตันหมูตันข้อยจนบ่อยากเดี๋ยวนี้อิ่มมาแต่เรือนน้องโบ
อืม
หลังจากนั้นเราบ่อยากฮอดลาบหมูตัน
บ่
นอกจากนั้นก็แม่นได้กินลาบนกทาเด้อ
โอ้
สองเมนูนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืมอือๆโดย
โอ้ยหยอกๆกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้อยๆ
โดยอา
ช่วงนี้เพิ่นอบผิวเนี่ยช่วงนี้เพิ่น
เออซั้นบ่
แม่น
โซผิวขาวนี่กว่าซะจักบาท
เพิ่นขาวเดะช่วงนี้
อื
สิแปลงร่าง
มสิแปลงร่าง
ข้อยคิดว่าซุปเปอร์แมนไปทางใด
แปลง ซุปเปอร์แมนเด้นี่
นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ
ข้อยสิแปลง
โน่
เออ
ร่าง
แต่ก่อนน้องสาวมุกเจ้าเข้าไปเนาะ
เลย
หน้าเพิ่นก็ บ่ได้ขาวส่ำนี้เดะ
เชาะใส่บัดนี้เนาะอา
เซาะ ขาวฮื้อขึ้นอยู่อีหล่าเบิ่งเสื้อน่ะฮื้อขึ้นเบิ่งอยู่อะ
มีของดีวิเศษเด้น้องโบนี่
โอ้ป๊า
โอ
พู้มา
ดโต
้
โอ้ยดำดำดำ
จัดฟันอีกได้บ่ถามเจ้าเห็นบ่
เบิ่งอยู่อีหล่า
มีหัวอ้อมอีกเด้
อามีหัวอ้อมแขวอีก
มีหัวอ้อมอีก
ใส่หัวอีกเด้
แต่หัวได้เดี๋ยวตัดกันแค่ไว้
แต่ก่อนใส่แล้วบ่ตอนนั้นยังบ่
ตอนนั้น
หากะใส่บ่เนาะ
ใส่บ่ตอนนั้น
ตอนนั้นจัดไฟสั้นธรรมดา
เออตอนนี้ของแท้บ่ตอนนี้
ของแท้
ป๊า
เขียวเจ้าคือบ่ได้เจิงนี่ล่ะเจิงบ่
บ่แบบ มันบ่เรียงกันทั้งลุ่ม
อืมน่ะ
เออ
ก็ใส่เก็บ
โดยๆ
เท่าใดล่ะแพงบ่เฮ็ดอยู่ไสอยู่ไสเนาะ
อืม
ซิโนเริ่มต้นก็900,000 กีบ แล้วก็ผ่อนเดือนละ300,000
อืม โอ้ธรรมดาอยู่เนาะ
โดยๆ
ก็รุ่นยำข้าวบ่ได้ส่ำเอื้อดาวตอนนั้น
เออ
ต้มข้าวกินจัก
ต้มข้าวกิน
โอ
เดือนต้มข้าวกินน่ะ
้
เดือนปลาย
เดือนปลาย
สมพอจั่งเปลี่ยนไปหลายเนาะ
โอ้ยอยาก
อ้อม
แม่นๆ
สวยอยากงาม
รั้วอ้อมแคไปนำก็มี
ก็ต้องอดทนแหน่จักหน่อย
แต่ว่า แม่นเพิ่นตุ้ยขึ้นเด้น้ำหนักเท่าใดครั้งนี้
อา
บ่แม่นบ่ท่า
สดใสเด้ข้อยว่า
ใส่เสื้อใหญ่
เสื้อกันลมนำแหละเสื้อ
บ่ตุ้ยน
เสื้อ
กันหนาว
ะ
กันลม
นำแหละนะ
แม่น
มีอยู่บ่เสื้อข้างในน่ะมีอยู่บ่
48 โลใส่เสื้อกีฬาเด้
แก้เบิ่งดูว่า
โอ๊ยตาย
ให้เลาแก้เสื้อแล้วบาดหาบัดนี้
เนาะ จ่อยตุ้ยขึ้นมาเนาะอัน
เนาะ
โอ้ยกุมให้เลาแก้เสื้อแล้วบัดนี้
นี้ บ่จื้อเด้นี่เนาะ มึง
โอ้ ข้อยว่าเฟี้ยวกว่าเก่าเด้บ่ท่า
น้อยกว่าเก่าบ่
น้อยกว่าเก่าบ่
ข้อยว่าเฟี้ยวกว่าเก่า
น้ำหนัก 47 โล
ห่า
โอ
อ้
น้อยอยู่แท้เนาะ
ข้อยว่าเฟี้ยว
ื
ใหญ่
ม
กว่าเก่า
นำเสือซะอันนี้
อืมเจ้าหลอกลวงข้อยบ่
ใหญ่นำเสือใหญ่นำเสือ
แม่นเสือมันใหญ่เนาะ
บ่แม่นความจริงบ่
แม่น ได้มาลิ้นอยู่บ่บุญอันซิโนนี่
กลับมาไปอยู่ไปกลางเว้น
ไปกลางเว็นกลางเว็นมันก็บ่ม่วนนะกลางเว็นเนาะ
ไปเลาะซื่อๆนี่แหละ
แม่นบ่
กลางคืน
อืม
ได้เต้นรำวง
ก็ไปบ่ได้
มักอยู่บ่เต้นรำวงน่ะ
เซียนอาหารบ่
เสียอาหารโอ้ยแบบ
ได้แต่เซียนอาหาร
อาชีพบ่
อาชีพนะ
โอ
โดย
อาชีพประจำ
้ยเนาะ
อาชีพประจ
โอ้ยอยากเว้า
<laughs>
ำ โดย
ถามว่าเอ้าบ่กินเหล้ากินเบียร์คือเสียได้เจ้าบ่เมาโอ้เมานำนั่นโค้ก
อืม บ่เมาก็เฮ็ดเมาเอาบ่
เออ
เมาน้ำโค้กนะ
อืม
ปนนะน้ำแดง
มันจั่งม่วนติบ่ท่า
แม่นๆ
อา บ่เมาก็เฮ็ดเมาหั้นแหล้ว
เฮ็ดเมาเฮ็ดเซเอาซะเนาะยังม่วน
แม่น
จิน้อยได้ก็บุญนี้บุญ
อื
บ้านน้องโบเพิ่นว่า
ม
ที่ 23
ปูนหยังอะน่ะ
เดือนสาม
บุญหยังน้อ
อยู่ที่วันที่23มันก็เข้าเด้
โอ
โอ้เกี่ยวหยังมาให้เอื้อยบัดนี้
้บุญกองข้าว
สิไปให้เยี่ยมไปหาได้บัดนี้
ก้อยกัน
บ่ตายอีกแล้ว
โดย
ป๊า
โอ้ย
บ้านนะคะ
สิมารื้อฟื้นความจำอีกแล้วว่าซะ
มีแต่หมูตันนี่แหละ
ก้อยหมูตันเนาะ
แบบ
<laughs> ข้อยหาก็ลืมไป <laughs> สิมารื้อฟื้นความจำข้อยอีกแล้ว
โอ้ยก้อยหมูตันก็เมื่อยคันใจพืชนำเนาะก้อยหมูตันเนาะ
บ่ตามจะพูด
<laughs>
ไปทางอื่นไกลอยู่ได้เนาะ
ข้อยเหรอ ข้อยน่ะบ่อยากบิดฮอดรถออกจากเรือน
เออ
อืม
เมื่อยบ่
โดย
ว่าสิมาแบบ
โอ๊ะ โดยหนทางเพิ่นแปลงบ่น้องโบจังน่ะ
ออกมาบ่ได้แล้วบ่ แปลงแล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเที่ยวแก่อ้อย
แปลงเอา อืม
คือสิไคกว่าเราไปตอน
บ่อนโฉกบ่อนเหวหั้นบ่
คือสิไคกว่า บ่อนโศกบ่อนทางขาดนั่นแปลงแล้วบ่
อืม
แล้วเรียบร้อย
อืม
เพิ่นเที่ยวแก่อ้อยออกมาเด้ซุมื้อนี้
แถวทางอันตรงหน้าเรือนเจ้าแปลงแล้วเนาะ
แล้ว เรียบร้อย
อืมแปลงนี่ว่าไปไล่มาปกติหรือว่าสำบาย
โดยโดย
บัดนี้
รถใหญ่ก็ไปได้รถน้อยก็ไปดี
แม่นแต่ก่อนนี่บ่ต้องห่วง
อืม
<laughs>
สาวนวลนี่เอาเครื่องไปที่ใดป๊า
โดย ลำบากเนาะ
แม่น
บ่ขี่ภาษายุ่มแฮดยุ่มแฮด
เออ
อืม
อยู่
เสียวเด้เนาะ
เฮ็ ดยามมันคาแม่น
เสียวแล้วอะ
เออ
ยากตอนนั้นเนาะ
มันมิ่นๆเด้
แม่น
ถนนหนทางบ่ดีคือว่าแหละ
ถามเพิ่นอยู่ข้าวน้ำจำปาเพิ่นได้หลายเดะปีนี้
โอ
บ่โอ
ว่าสิไปข้อนำ
้
เนาะ
เพิ่นอยู่ว่าพอได้
จักสอบเนาะเออเพิ่นสิให้อยู่บ่เนาะบ่ท่าก็เว้าไปได้บาดนี้
จักสอบจักใดว่า
หายใจกระสอบเลย
ให้จักกระสอบ
สอบเปล่าที่เทเขา
<laughs>
โน่
แล้ว
โอ้น้องโบเพิ่นเฮ็ดข้าวบ่ปีนี้
เออได้ข้าวหลายบ่อีหล่ะปีนี้
ก็ พอแต่ น้องไปเฮ็ดนำเพิ่นนะเพิ่นให้60 70รวมเบิดก็
โอ้ 70
70
70 หลายๆแท้
ซ้ำสิกิน
รวมทั้งข้าวแม่ไปเฮ็ดนำป้าน้องเฮ็ดนำป้าก็30ปลาย100 ปลาย
ตาม
โอ
100ปลาย้
ได้100ปลาย
ข้อยว่าพอดีโอ้ยกุ้มกินปีนี้เนาะ
เนาะกุ้มกินเด้นี่นะ
แม่นๆ กุ้มกินแต่เก่านี่
สมเฮ็ดอยู่ได้
โดย
น้องโบขาดข้าวขาดน้ำแต่เก่าเนาะข้าวก็บ่พอกิน
อืม
คือว่าเดี๋ยวนี้ข้าวน้ำจำปาก็พอกินปีนี้
แม่
น่าจะกุ้มว่าถ้าว่าเพราะว่าประมาณ4คน5คนบ่อีหล่ะเรือนเจ้า
นๆๆ
ห้าคน
5คนกุ้มกินอยู่ดอกเนาะ
โดย
โอ้
อืมแต่ตอนนี้น่ะมาอยู่บ้านใหม่แล้วบ่
ก็ โดยลงมาอยู่
โอ
อื้มขึ้นบ้านมื้อใดนะน้องล่ะ
ขึ้นเอามื้อนะแต่วันที่ใดวะวันที่2
อ๋อ
อืมแล้วยังสิขึ้นเรือนอยู่บ่ซั้นนี่หรือว่าแล้วเลย
บัดนี้ยังคือผูกแขนขึ้น
อ๋อ
เป็นขึ้นเรือนขึ้นไปอยู่เลยบัดนี้นะ
โดย ขึ้นไปอยู่เอาตู้เอาหยังมาอันนี้บ่
โอ้
ก็
เอา
มีรำวงบ่
หาไว้แล้วบ่
สิ
นักร้องก็หาเพิ่มเด้อ
นักร้องนี่เด้อนักร้องนี่เด้อ
แน่แน่เอ้
โอ สาม
สาวมุก
้ย
มุกบ่
แม่นๆ
เออแฮ่มๆเด้อทางนี้
ซ่อมคอยก่อน
แม่นโอ้ยเพิ่นร้องเพลงนี่ม่วนคือหยังนี่
บ่ค่ะจะเห็นว่าสภาพตอนนั้นน่ะไปทดสอบตู้หน้าเฮานะ
แม่นเพิ่นร้องเป็นแต่เพลงอันนั้นนะ
จะลองเบิ่งก็จักบาท
อันน้องโบเพิ่นร้องเป็นแต่เพลงว่า
เห็นบ่
เมียอ้ายมาเพิ่นว่า
บ่ลองบ่ไอ้สามมุกเป็นคนฮ้องเจ้าเป็นดาวเต้นบ่
โดย
โดย
ลองโชว์เบิ่งมีจักบาทแหน่เป็นหยังซะ
ว่านะ
เออ ขอยอย่าว่าหมูหมาเป็ดไก่ให้แตกบุญบั่นบุญบั่นอยู่
โอ้ยก็ดีแล้วมันแตกเนาะ
แม่นๆ
เอาม่วนด้วยซะ
อืม
สะอื้นนำเสียงเพลงเนาะ
โอ้ยเนาะ
เนาะ
โดย
เออ
พอแรงเนาะ
ๆอืมพู้นน่ะแบ้พู้
พอดีงัว
อืมงาม
อ่ะว่าพื้น
ควาย
อีหลีพู้พี่น้องเอ้ย
สิร้องแบกันหลายมายากๆอยู่
งัวควายขาดเป็นตุยไปแล้วเนาะ
บ่ อาสิลองเบิ่งบ่น่ะแบ้ก็มารอเตรียมฟังอยู่แล้ว
เตรียม
เนาะ
นี่
เด้อเจ้าเด้อ
เอาแว้ตัวหนึ่งก็ได้อีก เอาแว้ตัวหนึ่งเนาะ
อืมงามเนาะเฮ้ยแบ้เนาะ
แม่น
อ้าโธ่
อุ้ยเนาะ
งาม
พี่น้องเอ้ย
ถึงว่าแม่สิมานะ
ธรรมชาติบ้านเรา
ข้อยถามเพิ่นชุสาวนวลเพิ่นไปตัดอ้อยตัดหยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้เนาะแม่นอยู่ช่วงนี้น่ะได้ไปไสอยู่บ่น้องโบ
ไปตัดอ้อยก้นมันก้นหยังบ่ ช่วงนี้
บ่ได้ตัด อ้อยนะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้คนตัดเด้เพิ่นจ้างรถมาตัด
โอ
หรือ้ว่า
ตัด
อาชีพนี้เพิ่น
เพิ่นลึบล้างแล้วลึบล้างแล้วข้อยว่า
ยกเลิกแล้ว เพิ่นยกเลิก
ละ
โอ้ลึบล้างอาชีพแล้ว
โดย เพิ่นสิมาเป็นแม่ค้าแล้วบัดนี้
เออ บ่มีค่าตาบานบ่
แม่น
แม่
เจ้า
อืม
ค่ะ
จักบ่สาวนวล
โดย
เพิ่นบอกกับบ่ทากัน เพิ่นสิเป็นยูทูบเบอร์บัดนี้
โอ้
โอ้
เจ้ายังรู้
ซั้นบ่
ข้อยให้เพิ่นลองมึงแล้ว
เพิ่นชิมเจ้าบ่นี่น่ะ
เพิ่นลองมึงเจ้าให้เพิ่นกราบสบายดีมึงว่า
โอ้ซั้นบ่อ่ะลองเบิ่งดูอยากเป็นอัน
อันว่า แม่นแม่เพิ่นว่าน้องโบสอนให้ฟังเพิ่นว่า คิดว่าน้องโบ
บ้า
เทศบ่หรือว่าเป็นบ้าบ่
ว่า
<laughs> อ้าวแม่นความจริงบ่นี่
อ้าวแต่ละมื้อกะ
อ้าว
เนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่
อืม
เราว่า
น้องแบบ แบบมีแต่กราบสบายดีสบายดีอยู่เบิดมื้อเอ้าอีแม่ว่าเป็นหยังแล้ววะ
แม่น
บ่ไปไสบ่ไปไสบ่มีแต่กราบบ่
สาวนวล บ่แม่น บ่แม่นมันสินกะกาบบ่เรา <laughs> มีแต่กาบกับกาบแล้วกาบอ้าวเปลี่ยนไปแล้วน้องโบ
เอ อ คือว่าแบบถ่ายหลายคลิปจั่งซี้บ่
ก็
แม่น
แบบว่าเราซ้อมไว้นะเผื่อเราสิมาเฮ็ดสร้าง YouTube
ชอบไหม
โอ
เนาะ
ลองมึงอยู่ลอง้มึงอยู่
ซ้อมไว้เอาลองเบิ่งดูหาเป็นแบบใดน่ะคือ
ลองมาอยู่
มันก็มีหลายคอนเทนต์เนาะ
ว่ากราบเรื่อยแท้
โอ้ยเราก็เริ่มแรกๆก็ว่าเนาะกราบสบายดีพ่อ
กราบเลย
อืม
แม่พี่น้อง
เอาเป็นตัวอื่นได้บ่บ่กราบอย่างงี้นะ
เอาเออเอา กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะ
<chuckles>
อืม
เป็นพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องน้องโบคนสวยคือเก่าอีกแล้วเด้
อืม อ่า
โอ้
อ
คืออันนามสกุลเพิ่นนี่คือว่า
คันชื่อช่องข่อยยัง
น้อง
น้องโบคนสวย
คนสวย
น้องคนสวย
โอ
โดย
น้องโบคนส้วยสายซิกเหรอ
สายซิ่ง
โดย
โดยๆๆอา
โดยเนาะ
คันข่อยอ่านชื่อข่อยยังกดติดตามเลยนะบ่
ม่วนหลาย
แม่นแม่นแม่น
ท่า ยังบ่ได้เบิ่งคลิปข่อยเห็น
<chuckles>
แม่น
ชื่อข่อยยังกดติดตามแล้วเนาะ
เห็นชื่อเขาเจ้ายัง
ยังบ่ได้ลงยังบ่ได้เริ่มลงกะเฮา
สวยเนาะ อา
ตั้งแล้วบ่
ยัง
โอ
บ่ได้ตั้งเริ่ม้เว้าซ้อมไว้นะเพื่อได้เข้าตัวจริงจะได้
อืม โอ้ เดี๋ยวนี้
คิดไว้ก่อน
หัว
เดี๋ยวนี้กำลังกราบอยู่
แล้วก็ โอ้กำลังกะ
กราบพาดกราบก่อนจั่งไปสบายดีนะ
บัดนี้
<chuckles>
เว้าไปก็หัวเว้าฮอดกราบบัดนี้แล้วก็
อืม
จึงก้องมาแล้วก็หัวอยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้
อืม เรา
เออ
ว่าสิว่าแนวใด
ว่า ไปส่องลูกสาวลูกคันห้าคันหยังคือบ่เห็นเรา
เออ
มีแต่กราบกับกราบเรา <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวกราบมือไปนำอยู่บ่
<laughs>
เออ
บัดนี้
มีแต่กราบเบิดมื้อเว้นเราอะ
โดยๆ เออเว้า
โอ้ย
แบบอยากได้
หยอกเว้าหัวกันไปพู้นพี่น้องเอ้ย
<coughs> เนาะ
ก็อยากแปลกแหน่เนาะ
กราบสบายดีเนาะเอ้า
โดย
อืม
ดึงเสื้อลงแล้วก็กราบสบายดีอย่างนี้แล้ว
น้องโบ
ซ้อมไว้บ่
เออ
แม่เจ้าบ่ได้ถามเพราะว่าบ่ได้ ยันว่าปรึกษากับพ่อเจ้า
อืม
ยังมาถาม บ่รู้จักหั้นนะพวกเราบ่รู้จักเนาะ
เฮ็ดหยังติ
ยันว่าจั่งใดเฮ้ยลูกเราเป็นหยัง <laughs>
<chuckles>
พอไปก็ไปนะ
<laughs>
<laughs>
มีแต่กราบกราบซื่อๆ
เป็นหนักแท้บ่ติ
โดยโดย
อาเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็เราก็ได้มาโอ้มาลมแล้วก็ลิ้นนำน้องโบเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โดยมาลมมา กับน้องมาโอ้มาลมทางน้องโบเพิ่นเนาะดึงหลังจากบ่ได้พ้อกันตั้งแต่โดนพอสมควรแม่จนลืมคาว
โดยโดย จนลืมคาวพ่อพี่น้องเอ้ยโดย
3เดือนที่แล้ว
อา
โอ้ย น้องโบว่าสิฮอด2ปีน้องโบว่า
<chuckles> อื
2 ปีแล้ว
ม สำหรับเพิ่นมันถึง
ฮอดปีใหม่นี่ก็ 3ปีแล้วนี่
ยาวนานเด้
โดย
สำหรับเราก็
แบบซี้แหละมันจั่งอัน
ฮักแพงกันบ่โดย
ฮักแพงกันถ้าไปเห็นกันทุกมื้อแล้วโอ้ยมาหยังอันนี้มาทุกมื้อแท้เด้
เมื่อยเด้ติ
เมื่อยนำเด้
เบื่อหน้าเด้บ่
โดย ถ้าเห็นโดนๆกันเห็นเทื่อหนึ่งนี่โอ้ยฮักแพงกันแม่น
<laughs> โดย แพงกันแน่บ่ใครแน่เนาะ
แม่นใครนี่
อา
ใครเนาะ
โดยๆฮักเว้าหยอกเว้า หัวไปพู้นพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยโดยโดยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทางเราก็สิได้อำลาพาจากทางน้องเพิ่นเนาะ
โดย ข้อมูลนั่นน่ะเนาะ โดยโดย โอเคซั้นเนาะ โดยโดย
โดยอ่ะจั่งใดก็ ไปก่อนเด้อล่ะเด้อ
โอ
จัก้ไปทางใดได้ไปก่อนกะ
ย
ไปก่อนเนาะ
ไปก่อนสิเห็นไปนำหาเห็นแหน่เด้อ
โดย
โดยผู้
โ
เว้ย
เพิ่นไปเด้ผู้เนาะเอาข้าวน้ำไปแซ่
ดยโดย
โ
วๆ
โอ้ฟ้าสู่
ดย
โอ้ยสำบาย
ทางหน้าเป็นสายพี่
ไปทางไหนเด้เนาะ
โดยพูด
น้องเอ้ยไปทางใดเด้บัดนี้
โด ย
โดยสบายดีผู้
บ่ได้ลงบุญนะลูกเจ้า
หลายผู้หลายคนไปบุญไปโมไป
ไปโมบุญ
แม่ไปแต่เหิงแล้วเพิ่งมา
ทานเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้ก็มื้อบุญเนาะ
แม่ไปแต่มื้อ
โดยโดยก็เสียงตู้เสียงหยังเนาะแซ่วๆแน่
โดยโดย แม่นแม่นอ่ะจังใดก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนน้องโบเนาะอ่ะสบายดีล่ะ
โอ้ยสำบายดีน้องโบโด
โดยสบายดี
ย
โอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็มาบังเอิญเห็นทางน้องโบเพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องก็ได้พากันโอ้กันลม ชวนน้องเว้า ไถ่ถาม แล้วก็เว้าม่วนเว้าหยังกันไปหั้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยอ่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็จังใดก็อย่าลืม กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ทางสาวนวลเด้อพ่อพี่น้องเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี